อ่ะ ชื่ออะไรพี่
ชื่อโอค่ะ
พี่ชื่ออะไร ชื่อเมย์ อ้าวขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลมีเดียทานนะ
ค่ะ
โอเค อันนี้ก็ เอ่อขออนุญาตไม่ตัดคลิปไม่ลบคลิปไม่เบลอหน้านะ โอเค เอาเป็นอะไรมา
มันร้อนหลังร้อนตามเนื้อตามตัว
ร้อนหลังร้อนตามเนื้อตามตัว
ค่ะ
เป็นอะไร เอ่อเล่าให้ฟังหน่อยเป็นอะไรมาพี่เล่าให้ผมฟังเรื่อยๆ
มันมันอยู่ดีๆก็มันก็ร้อนร้อนตามเนื้อตามตัวมันจะเป็นเฉพาะพกนี้ ประมาณประมาณบ่ายๆอะค่ะบ่ายๆคล้อยก็จะเป็น บ่ายๆคล้อยเริ่มอะสะบ่ายสองบ่ายสามอะไรเงี้ยมันจะร้อนหลังวุบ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 แล้วมันเหมือนกับมีใครมามัดขามัดแขนแต่ดิ้นไม่ออกหายใจไม่ออกอะ
อืมอืม
ก่อนหน้านี้ก็
มัดแขนมัดขาเหรอเออ
เหมือนมัดแขนแล้วก็มัดขาค่ะแล้วเหมือน
เอออ่ะแล้วไงต่อ
พออยู่มาไม่นานก็มันก็เจอหุ่นอยู่บนฝ้าข้างบน
เจอหุ่นอยู่บนฝ้า
มันเหาะ
ฝ้าก็คือข้างบน
ค่ะ
ฝ้าเพดาน
ค่ะ
เจอหุ่นอ่า
หุ่นแบบประกบกันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มัดได้สายสิญจน์แล้วผ้าขาวประมาณคืบหนึ่งขนาดนี้
โอ้ ใครทำอ่ะรู้ไหม
หนูไม่ทราบ หนูไม่ทราบ
บ้านเราเลยเหรอ เราเจอบ้านเราเลยเหรอ
บ้านบ้านโอเอง เจอที่บ้านโอเอง
แล้วบ้านเราเรามีผู้ต้องสงสัยไหมที่เราคิดว่าบ้านเราอยู่กันกี่คน
ก็เหมือนคล้ายๆคนนั้นเข้าคนนี้ออกอะไรเงี้ย
แล้วคิดว่าใครทำ
หนูไม่ทราบอะ
อ่ะแล้วหุ่นตรงนั้นไปไหนแล้ว
หนูเอาเอาลงมาจากฝ้า
อ่า
แล้วหนูก็เอาเขี่ยเขี่ยแล้วไปโยนลอยน้ำค่ะ
เอาหุ่นไปลอยน้ำแล้ว
แล้วอยู่ๆมาก็จากที่แบบ มีเป็นล้านไม่เหลือสักบาทนึงเลย
ไม่เหลือสักบาทหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
โอเค
ไม่เหลือแล้วมันร้อนตามเนื้อตามตัว
แล้วยังเป็นอยู่เหมือนเดิม
เป็นค่ะ เอาหุ่นออกก็เป็นเหมือนเดิม
เอาหุ่นออกก็เป็นเหมือนเดิม
ค่ะ มันเข้าบ้านไม่ได้ค่ะ
โอ้แสดงว่าเราสมัยก่อนเรามีตังค์ใช่ไหม
ค่ะ
คนก็คิดจะปองร้ายอะไรประมาณนั้นใช่ไหมเพื่อหวังทรัพย์สมบัติอะไรประมาณนี้ไหม
ค่ะ ค่ะ
เออ เข้าใจแล้วเขาถึงผูกหุ่นให้เรา ผูกหุ่นไสยศาสตร์ให้เราเจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ค่ะ
เออ
หมดเงินหมดเงิน
แล้วไม่ได้สงสัยใครเลยเหรอ
หนูก็ไม่ทราบอ่ะ
ฮะ
หนูก็ไม่รู้ว่าสงสัยใคร หนูก็จับ
มีบ้านเรามีอยู่กี่คน
อ่าประมาณสี่ห้าคนนะคะ
สี่ห้าคน
ค่ะ
เราเข้าเครื่องจับเท็จหรือยัง เครื่องจับเท็จรู้จักไหม
ไม่รู้
เข้าเครื่องจับเท็จยัง
ไม่รู้จักค่ะ
ฮะ ไม่รู้จักใช่ไหม ผมก็ไม่เคยเห็นไหม อันนี้อำเล่นจะได้ไม่เครียดไงนะ
ค่ะ
อ้าว แล้วน้องเขาเป็นยังไง
คือมันปวดตรงเท้าฝ่าเท้าค่ะ
เหมือนกันเลย
ใช่
ใช่ไหม
บางทีสลับกันเป็นอยู่ในบ้าน
อยู่บ้านเดียวกันเปล่า
ใช่
บ้านเดียวกัน
แล้วเราทำแล้วเราไปทำพี่เขาทำไม
สลับ
ฮะ
สลับกันเป็นนะคะ
เราทำเขาหรือเปล่า
อืมไม่อะค่ะ
ต้องสงสัย มาเอามาอีก มีกี่คน นี่มา มาสองคนแล้วนะ กำลังสอบสวนอยู่เนี่ย กำลังเรียนแบบไปอยู่
ค่ะก็ก็อยู่กับหลานแล้วกับหลาน
มีกี่คนรวมกัน
ประมาณสี่ห้าคนนะคะ
และอีกอีกอีกสองสามคนไม่สงสัยเหรอ
มันเด็กอะค่ะหลาน
อ๋อมันเด็ก เป็นเด็กทำไม่ได้อยู่แล้ว หุ่นใช่ไหม
<laughs> เด็กเด็กเด็กอะ
เราไปสังเกตหรือเปล่าเขาอาจจะอัจฉริยะนะ
อืม
อาจจะไปแอบผูกหุ่นก็ได้เด็กอ่ะ
อ๋อไม่ค่ะวันนี้เขาก็มาด้วยอยู่ในรถ
<laughs> เอออำเล่น ก็ไม่รู้ใครทำเลยเหรอไง
ไม่รู้อะค่ะ
อะไร
แต่หนูเคยไปหาพระพระเขาบอกว่าเป็นผู้ชายมั่งผู้หญิงมั่งหนูก็ไม่รู้เป็นใครกันแน่
มีพี่สาวน้องสาวไหม
ไม่มีค่ะ
มีพี่ชายน้องชายไหม
หนูเป็นคนโตค่ะน้อง
แล้วมีลูกกี่คน เอ้ยมีพี่น้องกี่คน
หนูแล้วก็อ่ามีพี่น้องสามคนตายคนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ปวดอยู่ไหม
มันปวดขา
อ่ะเอาเอาพระผมไปแขวนคอน้องแผ่ๆกันไป แบ่งปัน <laughs> อุทิศเจ้ากรรมนายเวรกันไป อ่ะไปหันหลังนะเห็นนะ <laughs> เออ ดีขึ้นไหมโล่งขึ้นหน่อยไหม
โล่งขึ้นได้ค่ะ
เออเอามาหัวมาโอ้เอาหุ่นทิ้งน้ำแล้วใช่ไหม
จริงแล้วค่ะ
อืม ทิ้งตรงไหน
แม่น้ำค่ะ
แม่น้ำใหญ่เลยเหรอ
ค่ะ
หุ่นเขายังมีผีไตโหงอยู่เยอะเลยนะ เดี๋ยวผมอุทิศให้หุ่นไปเกิดก่อนดีกว่า ผีไตโหงเป็นสิบเลยนะ อยู่ในหุ่น
อยู่ในบ้านเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ใช่ทิ้งน้ำอย่างเดียว เราต้องอุทิศให้เขาผีไตโหงในหุ่นไปเกิดด้วย เข้าใจไหม อุทิศให้เขาแล้ว เราถึงจะหายไง เอามานี่ปึ๊บยังไง ลงยัง ลงไหม
เดี๋ยวไปนิดนึง
ไง ลงป่ะเห็นไหม
เริ่มดีค่ะ
เรียน ง่าย เบาแล้วนะโล่งไหมเรา มีอะไรแล้ว โชคดีนะ
ผู้หญิงผู้ชายคะที่ทำ
ไม่บอก เดี๋ยวมันก็เป็นเวรเป็นกรรมอะนะโหสิกรรมเข้าไป
คนในบ้านนะคะหรือคนอื่น
ไม่บอก หายแล้วก็ช่างมันดิ ไม่ซีเรียสอะไรล่ะนะ เราหายแล้วก็พอแล้วอโหสิกรรมเข้าไปนะ โชคดีนะเออ โชคดี